สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่เพจเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้นะคะนุชจะมานำเสนอสินค้าที่บอกเลยว่าสวยงามทุกชิ้นลูกค้าค่ะแล้วราคานะเป็นราคาพิเศษ เฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะ ลูกค้าอยากได้อยากชมสินค้าชิ้นไหนนะคะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอหรือโทรจองที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ถ้าแอดไลน์มานะลูกค้าจะได้ของเร็วมาก หรือยังไง ใครอยากชมเป็นอะไรหรืออยากให้นุชมารีวิวอะไรนะคะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ บริการจัดส่งของทางร้านเป็นบริการจัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะ หรือคุณลูกค้าอยากได้ส่งด่วนนะคะ ทางร้านก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ต่างประเทศส่งไหมส่งค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอบนี้เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า บอกเลยว่าสวยทุกชิ้นค่ะ
อ่ะมาต่อกันที่แหวนคุณผู้ชายนะคะ แหวนคุณผู้ชายวงนี้เพชรเม็ดตรงกลางหนึ่งเม็ดลูกค้าคะเพชรเอาแค่เพชรเม็ดตรงกลางนุชก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะคะ เม็ดตรงกลางน้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก กะรัตค่ะ รวมบ่าข้างบริวารทั้งหมดแล้วอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เม็ด น้ำหนักเพชรรวมกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัตค่ะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดแปด กรัมนะคะ หน้ากว้างที่ หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ไซส์ของแหวนคือ ห้าสิบห้า นะคะ อุ๊ย บอกเลยว่าคือเพชรคือเล่นไฟมากด้วยค่ะ แล้วเป็นเพชรน้ำสวยมากด้วยค่ะ เห็นไหม เพชรเล่นไฟทุกเม็ดเลยนะ วงนี้ลูกค้าตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบนะ ถ้าใครชอบหรือว่าคุณผู้ชายใส่ก็ได้ คุณผู้หญิงใส่แล้วแบบดูเท่ทะมัดทะแมน อ่ะ วงนี้ถ้าใครชอบเอาไปเพียง หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ ไซส์ ห้าสิบห้า เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์นะคะ โอ้โห ตัวเรือนก็คุ้มแล้วลูกค่ะ เอาแค่ตัวเรือนก็คุ้มนะ เห็นไหม แล้วเพชรเม็ดชูตรงกลางลูกค่ะ เกินต้านจริงๆ เกือบครึ่งกะรัตนะ อ่ะ วงต่อมาลูกค่ะ เป็นแหวนเพชรเม็ดกระจุกลูกค่ะ เพชรเม็ดชูหนึ่งเม็ดลูกค่ะ ศูนย์จุดสองห้า กะรัตค่ะ เพชรตรงนี้ลูกค้าหาล้อมรอบตรงนี้นะ แปดเม็ดทั้งหมดแล้ว น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า กะรัตค่ะ บ่าข้างสองฝั่งบริวารบ่าข้างสองฝั่งน้ำหนักเม็ด น้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตนะคะ โอ้โห อันนี้เพชรน้ำเก้าแปดเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่นะคะ ตัวเรือนทองคำนะ อือหือ สวยมาก ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบค่ะ หน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด คูณ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร น้ำหนักตัวเรือนที่ สองจุดสาม กรัมนะคะ วงนี้ไซส์ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์ อ่ะ ลูกค้าดูนะ ดูความสวยนะลูกค้า ใครชอบวงนี้นุชให้เลย เอาไปเพียง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อืมบ่าข้างสวยลูกค้า อันนี้คือเพชรเม็ดใหญ่มากเลยนะ เพชรคือเม็ดใหญ่มากเลยนะ อ่ะเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์ค่ะ บริการจัดส่งให้ฟรีอีกด้วย เห็นไหมว่าเขาเล่นไฟมาก อย่าไปยอมลูกค้าอย่าไปยอม อย่าปล่อยผ่านนะ คุณแม่ค่ะ สวยขนาดนี้คุณแม่ปล่อยผ่านได้ยังไงคะ กับราคา สองหมื่น กว่าบาทนิดๆลูกค้า ถ้าไปซื้องานใหม่นะ ถ้าไปซื้องานห้างวงนี้บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า หกหมื่น บาทแน่นอน ถ้าเป็นงานขึ้นห้างนะลูกค้า เพราะเพชรเม็ดชูตรงกลางนี่ก็คือว่าคุ้มแล้วค่ะ วงต่อมาเป็นแหวนเพชรเม็ดชูหนึ่งเม็ดลูกค้าค่ะ เป็นเม็ดชูหนึ่งเม็ดบอกเลยว่าหนึ่งเม็ดนี้ลูกค้าเป็นแหวนแต่งงานได้เลยนะ เขาเรียกว่าทรงมงกุฎนะคะ มีตรงฐานตรงนี้ด้วยนะเพชรนะ เพชรรวมกันทั้งหมดลูกค้าค่ะอยู่ที่ยี่สิบ ตังค์นะ เพชรรวมกันอยู่ที่ยี่สิบตังค์ค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นแหวนแหวนแต่งงานเลยนะ วงนี้ลูกค้าน้ำหนักตัวเรือนที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด กรัม หน้ากว้างที่ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ไซส์ของแหวนอยู่ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ วงนี้เป็นแหวนแต่งงานจริงๆนะลูกค้า เพราะว่าทรงนี้เขาเรียกทรงมงกุฎนะ อ่ะ ใครชอบวงนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลย ถ้าใครชอบวงนี้เอาไปเพียงนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ น้ำเก้าแปดเลยนะลูกค้า ไซส์ สี่สิบสี่ นะ อ่า เห็นไหมว่าเล็กไปใหญ่ไปหรือปรับไซส์ให้ฟรี สองไซส์ บริการจัดส่งให้ฟรีด้วย ใครชอบเอาไปเลยจ้า สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะลูกค้า หมดแล้วหมดเลยนะ เป็นแหวน เป็นแหวนแต่งงานนะคะ มากันต่อที่วงนี้ลูกค้าวงนี้นุชมีใบเซอร์อัญมณีสินค้าให้ด้วยนะ เป็นใบเซอร์อัญมณีแท้ลูกค้าค่ะ อ่ะ รู้ยังไงว่าแท้ลูกค้า เราต้องเชื่อถือจากสถาบันนะคะ เพราะสถาบันแต่ละสถาบันเขาก็ต้องเอาเครื่องไปตรวจเนาะ เพื่อมีใบรับรองนะ บรรทัดแรกลูกค้าค่ะ บรรทัดแรกนะคะ จะเขียนว่าขนาดนะ อันนี้น้ำหนักค่ะ เอาไว้ด้วย อันนี้จะเป็นน้ำหนักค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดนะคะ อันนี้จะเป็นความสวยนะ อันนี้จะเป็นสีลูกค้า ส่วนล่างสุดนะคะลูกค้าจะเป็นแหล่งที่มานะคะ อันนี้เป็นทับทิมพม่าแท้นะคะลูกค้า เป็นทับทิมพม่าแท้นะ ไอ จี แอล นะคะ จากสถาบัน ไอ จี แอล นะคะ อ่ะ ใครชอบนะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด เดี๋ยวให้ดูแหวนกันของจริงนะลูกค้า ตัวเรือนทองคำเป็นก้านแบบนี้ลูกค้า เป็นก้านหุยหลายแฉกเลย บอกเลยว่าใส่แล้ว ทนทานแน่นอนนะคะลูกค้า อ่า วงนี้ลูกค้ามาดูรายละเอียดกันชัดๆนะ วงนี้ไซส์ของแหวนคือ ห้าสิบสี่จุดห้า นะคะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง กรัม หน้ากว้างที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม เซนติเมตรค่ะ เพชรทั้งหมดลูกค้าค่ะ อ่ะเพชรแถวแรกนะเพชรแถวแรกตรงนี้ลูกค้าอยู่ที่สิบหกเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วเนี่ย ศูนย์จุดหกห้า กะรัตค่ะแถวต่อมาลูกค้าแถวต่อมาอยู่ที่ สิบแปดเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง กะรัตตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบแล้วนุชให้ดูท้องแหวนนะอ่ะเห็นไหมท้องแหวนลูกค้าหาโคตรสวยเลยเพชรเป็นแบบฝังลงไปในตัวเรือนทำไมปกอ่ะทำไมแล้วเขาถึงใช้เป็นทองคำอ่า สิบแปด เค หรือว่าทองคำเก้าสิบที่มาทำเครื่องประดับมาลูกค้าเพราะว่าตัวเนื้อทองมันจะแข็งแล้วเพชรมันจะฝังอยู่นะคะแต่ถ้าเอาเป็นแบบทองเก้าเก้าหรือทองเก้าหกมาทำเนื้อเพชรมันจะหลุดออกลูกค้าค่ะโคตรสวยเลยวงนี้บอกเลยว่าโคตรสวยแล้วดูเหลี่ยมอือหือ สวยมาก รักษาง่ายนะลูกค้าซื้อเพชรแบบ ไม่ต้องดูแลอะไรมากไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจอะไรเขามากลูกค้าดูซื้อเพชรนะเพราะว่าเพชรเป็นอัญมณีที่แข็งที่สุดในโลกแต่สิ่งที่ลูกค้าจะต้องดูก็คือตัวเรือนนะคะและก็อัญมณีที่ประดับไปเพชรแข็งและอันนี้รองลงมาลูกค้าเป็นทับทิมรองลงมานะใส่ทับทิมแล้วใส่ให้ปังใส่ให้รวยต้องใส่ทับทิมแท้ลูกค้าค่ะ อ่าฮะวงนี้บอกเลยว่าสวยมากอ่ะใครได้ลองทรงนี้ลูกค้าจะทำให้นิ้วเราดูเรียวยาวขึ้นนะคะใครชอบอย่าลืมนะลูกค้าค่ะแคปรูปหน้าจอแล้วทักหาน้องแอดมินก่อนได้นะคะ วงต่อมาลูกค้าค่ะอันนี้มีใบเซอร์เหมือนกันนะเป็นใบใบเซอร์อัญมณีนะลูกค้าอ่ะบรรทัดแรกลูกค้าเป็นน้ำหนักบรรทัดต่อมาเป็นขนาดอันนี้จะเป็นความสวยความงามอันนี้จะเป็นสีนะคะอันนี้จะเป็นแหล่งที่มาลูกค้า จากพม่านะเป็นทับทิมพม่าแท้นะลูกค้าอ่ะแล้วมาดูตัวเรือนอือหือ ของจริงบอกเลยว่าสวยมากแล้วเพชรลูกค้าเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่นะฝังด้วยหนามเตยแล้วเป็นทับทิมที่สีสวยมากลูกค้าเป็นทับทิมพม่าที่สีแบบสีสวยสีสะอาดลูกค้ามองเห็นสายแร่ไหมสายแร่ข้างในสวยคือเด่นมากนะคะ อ่ะวงนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ วงนี้ไซส์ของแหวนอยู่ที่ห้าสิบห้านะคะลูกค้าเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์นะน้ำหนักตัวเรือนที่ เจ็ดจุดหกเก้า กรัมหน้ากว้างที่ หนึ่งจุดเจ็ดคูณหนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือห้าสิบห้านะเพชรทั้งหมดสามสิบสองเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่หนึ่งกะรัตแปดสิบตังค์ค่ะ สวยแบบสวยไม่มีที่ติเลยวงนี้นะ โอ้โหดูก้านแหวนลูกค้าค่ะ สวยมากอะ เกินไปอะ เกินไปลูกค้าวงนี้เกินไปอ่ะวงนี้ถ้าใครชอบเดี๋ยวนุชให้ราคาพิเศษเอาไปเพียง ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยๆแบบนี้ลูกค้าไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะหมดแล้วหมดเลยนะลูกค้าค่ะ สินค้าที่ร้านบอกเลยว่าไปเร็วมากนะคะใครชอบเอาไปเลยค่ะ มาต่อที่วงนี้ลูกค้าวงต่อมานะคะ วงนี้เป็นแหวนทองประดับด้วยเพชรนะเพชรทั้งหมดหกสิบเจ็ดเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ กะรัตค่ะน้ำหนักตัวเรือนที่ หกจุด เจ็ดห้ากรัมนะคะ หน้ากว้างที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ ห้าสิบห้า ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบค่ะวงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าค่ะนุชให้เลยเอาไปเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นเพชรน้ำ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า เลยนะลูกค้า อ่ะตัวเรือนท้องแหวนใครชอบลูกค้าอ่ะน้องมันเล็กไปมันใหญ่ไปยังไงเดี๋ยวนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์ไซส์ต่อไปมีค่าบริการสามร้อยบาทนะคะ อ่ะบอกเลยวงนี้ใส่แล้วสวยใส่แล้วปังลูกค้าค่ะเห็นไหมใส่ทีนึงเต็มหน้านิ้วไปเลย อ่ามาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเป็นแหวนไพลินนะเป็นแหวนไพลินประดับด้วยเพชรนะลูกค้าอันนี้เป็นน้ำหนักอันนี้เป็นขนาดอันนี้เป็นความสวยอันนี้เป็นสีลูกค้าอันนี้เป็นแหล่งที่มา สวยอะลูกค้าบอกเลยว่าสวยนะคะอ่ะ เดี๋ยวมันเรามาดูรายละเอียดวงนี้กันลูกค้าบอกเลยลูกค้าต้องชอบแน่นอนนะคะวงนี้เห็นแล้วชอบเห็นแล้วต้องเอาต้องจองนะคะอ่ะวงนี้ลูกค้าค่ะเป็นแหวนไพรินประดับด้วยเพชรตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบค่ะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ ห้าจุด หก กรัมนะคะหน้ากว้างที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรไซส์ของแหวนที่ห้าสิบสองเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์นะคะ อ่ะวงนี้เป็นแหวนไพรินลูกค้าเพชรทั้งหมดนะยี่สิบตังค์นะคะเพชรยี่สิบตังค์นะเห็นไหมอ่ะให้ดูบ่าข้างกันชัดๆนะ โอ้โหดูท้องแหวนลูกค้าสลักลายสวยมาก สวยมากอ่ะ น้ำหนัก อยู่ที่นะอ่ะทับทิมนะเอ่อน้ำหนักไพลินอยู่ที่ห้ากะรัตลูกค้าค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ห้ากะรัตนะ อ่ะใครชอบวงนี้ลูกค่ะนุชให้เลยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อุ้ยสายแร่คือชัดมากลูกค้าเห็นสายแร่ไหมชัดมากเลยอะ สวยแบบ สวยเกินต้านสวยไม่ไหว ใครมองหาทับอภัยลินเม็ดใหญ่ๆเป้งๆอย่างนี้ลูกค้าเอาไปเลย วงนี้เหมือนเดิมเลย ถ้าใครชอบลูกค้าแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ แต่ถ้าใครจะมาที่หน้าร้านลูกค้าอาจจะไม่ได้ราคานี้นะ อาจจะเป็นราคาที่ปรับขึ้นนะคะ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเพชรเม็ดชูตรงกลางนะลูกค้าเพชรเม็ดชูตรงกลางอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตนะคะ อ่ารอบแรกนะวงแหวนรอบแรกอยู่ที่ หก เม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัตนะคะ บ่าข้างสองฝั่งเพชรทั้งหมด สิบสอง เม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันที่ ศูนย์จุดสองสี่ กะรัตค่ะ บอกเลยวงนี้เอาไปรวมๆแล้วสวยลูกค้าค่ะ รวมๆแล้วดูสวยดูสง่าดูแพงนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบค่ะ วงนี้ถ้าใครชอบนะลูกค้าเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นเพชรเม็ดกระจุกนะลูกค้าบ่าข้างอีกบอกเลยว่าสวยมากอะวงนี้ใครชอบเอาไปเลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาทุกวันทุกรอบนะคะใครชอบอย่าลืมทำเหมือนเดิมเลยแคปรูปหน้าจอแล้วทักหาน้องแอดมินหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะเห็นเบอร์โทรด้านบนไหมถ้าเห็นแล้วลูกค้าเอาเลยจัดเลยค่ะ อ่ะมาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเป็นแหวนเพชรทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตังนะคะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ สองจุดสาม กรัม หน้ากว้างที่ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ สี่สิบเก้า ค่ะวงนี้ลูกค้ารถบอกเลยว่าดีไซน์คือสวยมากนะเป็นแผ่นแหวนเพชรเม็ดกระจุกบ่าข้างอีกต่างหาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวเรือนและท้องแหวนไปด้วยกันเลย อ่าเป็นน่าจะเป็นของจูเบอรี่นะลูกค้าวงนี้เป็นแหวนเพชรจูเบอรี่ลูกค้าค่ะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะขออภัยด้วยตัวเรือนทองคำทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะใครชอบวงนี้อย่าลืมนะลูกค้าแคปรูปหน้าจอนะคะอ่ะถ้าใครชอบเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะแหวนเพชรจูเบอรี่แท้ค่ะ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าคะเป็นแหวนเพชรทั้งหมด สิบ เมตรน้ำหนักเพชรรวมกันอยู่ที่ สี่สิบ ตังค์ลูกค้าคะหรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัตตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยมาก ก้านแหวนลอกเลียนแบบสายโรเล็กนะลูกค้าอ่ะแล้วดูท้องแหวนลูกค้าอือหือ อ่ะเห็นไหมว่าทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ตีว่าทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะลูกค้าค่ะ เป็นตัวอักษรย่อตัว P ลูกค้าอ่ะใครชอบวงนี้ลูกค้าอย่าปล่อยผ่านไปนะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่สิบกรัมค่ะ หน้ากว้างที่ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะลูกค้า ไซส์แหวนอยู่ที่หกสิบสองวงนี้ถ้าใครชอบนะลูกค้าเอาไปเพียง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เอาแค่ตัวเรือนก็บอกแล้วว่าคุ้มลูกค้าค่ะแล้วดูเพชรนะลูกค้ามันไม่ใช่เศษเพชรนะเป็นเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเป้งเลยลูกค้า วงต่อมานะคะลูกค้าเป็นแหวนไพรินแท้นะลูกค้าวงนี้มีใบเซอร์อัญมณีให้เหมือนเดิมนะลูกค้าอ่ะเป็นอัญมณีแท้ลูกค้าค่ะใบเซอร์เซอร์จากสถาบันเลยนะลูกค้า เป็นแหวนไพรินที่เป็นเผาเก่านะลูกค้าเป็นเผาเก่านะ สวยมากบอกเลยว่าสวยมากเป็นสี blue ที่แบบ blue แบบน้ำเงินจริงๆลูกค้าเป็น blue น้ำเงินจริงๆนะ อ่ะวงนี้นะลูกค้าตัวเรือนทองคำนะเป็นแบบสองสีเป็นแบบสองแบบนะอ่ะอันนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นยิงทรายส่วนตรงนี้จะเป็นเรียบๆลูกค้าดีไซน์คือเก๋คือสวยนะไพลินเป็นไพลินแบบเจียเหลี่ยมลูกค้าเป็นแบบฝังหนามเตยนะคะเห็นไหม เพชรทั้งหมดนะลูกค้าเพชรทั้งหมดวงนี้อยู่ที่ยี่สิบสองเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ห้า กะรัตค่ะ หน้ากว้างที่ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง กรัมนะคะไซส์ของแหวนคือห้าสิบแปดวงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าค่ะเอาไปเพียง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะจบลงกันไปแล้วนะคะกับคลิปที่ผ่านมาเป็นยังไงมีชิ้นไหนถูกใจไหมหรือว่ายังไม่มีชิ้นถูกใจอยากให้นุชเอาอะไรมารีวิวเป็นคลิปต่อไปแจ้งนุชได้นะคะน้องนุชคะพี่อยากชมอันนั้นอันนี้แจ้งนุชได้นะน้องนุชคะพี่อยากได้แบบเพชรสวยๆแจ้งนุชได้ทุกชิ้นเลยยังไงลูกค้าอย่าลืมแอดไลน์มานะคะที่แอดมีตัวแอดนำหน้านะ เอ็ม เค จี E M นะคะลูกค้าค่ะมังกรเจมส์แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะลูกค้าเดี๋ยวคลิปนี้นุชต้องขอจบก่อนนะคะรอบรอบหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ